ครับวันนี้นะครับพาท่านทุกคนนะครับมาดู มาชมข้าวนะครับเนี่ยข้าวที่ตัดใบออกแล้วตัด ออกประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่ครับจะเขียวสวย ใบใหญ่นะครับใบอวบอ้วนครับพอดีตรงนี้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยโคกนะครับคอกวัวเอามาใส่ก็ลิ่งยิ่งงามเลยนี่ขนาดตัดใบออกนะครับ ก็ยังสูงนะครับ ถ้าไม่ตัดใบนะครับ ก็จะรกนะครับ ข้าวก็จะ หนาเกินไปนะครับใบข้าวมันจะรกทั้งวัชพืชทั้งใบข้าวมันก็จะขึ้นรก ขึ้นหนาต้นมันก็จะไม่อวบนะครับพอเราตัดใบออกแล้วก็ต้นมันจะอวบ วัชพืชต้นหญ้าต้นอะไรต่างๆนะครับมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ หรือขึ้นมาก็ส่วนน้อยมากนะครับไม่ถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะครับวัชพืชต่างๆมันก็จะอยู่ แล้วก็ใบข้าวก็จะ รกนะครับรกข้าวก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับถ้าตัดอย่างนี้ก็จะสวยเลยครับเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย รอบแรกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ามัน ตัดแล้วมันก็จะอวบสวย พอดีปีนี้น้ำเยอะด้วยครับน้ำ ฝนตกดีมากครับเนี่ยขนาดเปิดน้ำออกประจำนะครับน้ำยังอยู่เกือบถึงหัวเข่านะครับ ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ดีนะครับมันก็ไม่ได้ ผลเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันเยอะ ปุ๋ยมันก็จะจะไหลไปกับน้ำนะครับที่เรา เปิดให้ไหลออก ตลอดนะครับ พอดีวันนี้ผมมาตัดหญ้าด้วยครับหญ้าตามคันนา นะครับก็เลย ถือโอกาสพาท่านมาดูเลยเนี่ยน้ำเปิดไหลตลอดนะครับ ก็เปิดใน สองสาม ที่นู่นนะครับนู่น เปิดออกตลอดเลยไหลตลอดนะครับเพราะนั้นถ้าใส่ปุ๋ย ก็อาจจะ ปุ๋ยแพงด้วยครับอาจจะไม่ได้ ประโยชน์เท่าที่ควรนะครับก็เลยยังไม่ใส่นะครับรอให้น้ำมัน ไม่รู้ฝนมันจะหยุดไหมช่วงนี้เดือนสิงหานะเนี่ย นะครับก็ยัง น้ำดีตลอดเลยครับปีนี้ครับ นี่คือผลดีของการตัดใบข้าวหรือตัดต้นข้าวนะครับ ถ้าตัดน้ำเยอะก็ตัดก็ไม่ดีนะน้ำอยู่ตอนนี้น้ำก็เกือบจะ ใต้หัวเข่านิดหนึ่งนะครับน้ำประมาณคืบหนึ่งตัดจะพอดีเลยครับตัด ใบตัดต้นออกนะครับ จริงๆตัดใต้น้ำมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่า มันจะแฉลบนะครับใบที่ตัดหญ้ามันก็จะแฉลบผลตัดเสมอ เสมอน้ำหรือว่าเหนือน้ำนิดนึงนะครับประมาณเซนสองเซนอะไรประมาณนี้ก็จะดีเลยนะครับ ตัดก็ต้องมีน้ำอย่างนี้นะครับ วัชพืชมันถึงจะขึ้นมาไม่ได้ครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย นู่นไปดูข้าวที่เขายังไม่ตัดนูนอยู่ไกลๆอาจจะซุ่มไปไม่ถึงนะครับนั่น มันจะดูแล้วมันจะเหลือง แล้วก็ดูรกด้วยครับดู <laughs> ไม่สะอาดนะครับ นั่นคือ ข้าวที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ถ้าตัดแล้วอย่างนี้ดู จะโล่งมันจะดูสะอาดด้วยครับแล้วก็ใบข้าวก็จะเป็นปุ๋ย สารเคมีที่จะมาฉีด พวกวัชพืชต่างๆเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ จะได้ผลดีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้วัวอีกครับ ไปตัดตามคันนานี่เลยครับตัด คันนาให้มันโล่งแล้วก็เอาหญ้าไปให้วัวกินนะครับ ครับนี่คือหญ้านะครับที่ตัดแล้วนะครับตามคันนานะครับเนี่ย พอดี ไม่มีอุปกรณ์ช่วยครับไม่มีอุปกรณ์เสริมเวลาตัดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านชมนะครับ ตัดเสร็จก็ถ่ายดูเลยครับนี่มันจะโล่งครับเดี๋ยวเอาไปให้วัวนะครับ จะห่อไปใส่รถซาเล้งนะครับ นี่ครับ